เน็ตเวท ไอ้เหี้ยขาดปะ ถ้า124ตัวหนึ่งมันจะเท่าไหร่วะ เอ็มไม่พอว่ะ
เอ็มหมด
ขาดนิดเดียวอ่ะ
แต่เขาบอกว่าสามหลอดปอดทะลุนะพี่ ลองไหม
3 หลอดอะเหรอ
สามหลอดปอดทะลุพี่
มึงช่วยกูได้ไหมล่ะ
ช่วยอะไรอีกอะพี่เอ้ย
ขอเอ็มได้ไหมล่ะ
น้องช่วยอะไรอีกพี่
เนี่ยกูขายอาราบาให้เนี่ย
ตัวน้อง ไม่ฮะ เอามาทำไมอาราบา
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวตั้งต่ำให้อ่ะเนี่ย
มีอะไรที่อยู่บาซ่าไหมล่ะจะหาตัวที่มันอยู่บาซ่า
บาซ่าเหรอ เมสซี่ไม่ได้
ได้เอามาใช้งาน
ไม่มีเลยเลย ไม่มีบาซ่าเลยอ่ะ
อ่ะพี่ไม่ได้ทำทีมบาซ่าแล้วเหรอพี่
ไม่ได้ทำแล้ว
ใช่เหรอ กุนโดกันก็ไม่อยู่แล้วเหรอ
แต่ไม่อยู่แล้ว
เอาดีๆกุนโดกันไปไหนขายไปแล้ว
เออ
โอ้โห
10,000
เอา10,000เหรอ
ใช่
ไม่ต้องห่วงกูได้ตังค์ตั้งแต่แมนซิตี้มันเสมอในเวลาแล้ว
มาขายกูเอาเมสซี่นี่แหละ3 หลอดปอดทะลุ
ถูก
เดี๋ยวดูดิว่ามันต่างกันเยอะป่าววะเป๊ปดูดิ
สามหลอด
ไอ้เหี้ยกูว่ายังไงบวกห้ามาวะไม่รู้เป็นอะไร
นิดเดียวเนาะ
ไม่รู้เป็นอะไร
นิดเดียวปะ
ต่างกันนิดเดียวครับพี่ประมาณ 3% 4%มั้ง
ไอ้จะบวกห้ามาวะคิดไว้เนี่ย ทำไมวะทำไมถึงคิดอย่างนี้วะแต่รู้ว่ามาแน่ๆ
โอ้
โอ้
ย
ย
เหี้ย
แต่เขาบอกว่าถ้าสามหลอดครึ่งทะลึ่งบ้องนะ อ่ะอันนี้ก็พูดจริงๆสามหลอดครึ่งทะลึ่งบ้อง
โอ้ย ทำไม่ติดไรเหี้ย
ติด
ขอกำลังใจหน่อยทุกคนแชท
โอ้
บวกห้า
ทั้ง
ย
โอกาส 50-50พี่
2,000 คนขอกำลังใจหน่อย
เหี้ยขอเดยูเว่ไป
50-50พี่เอสมีแค่ได้กับไม่ได้แค่นี้จริงๆ
35%
โอเค
ตีพูดมาเลย
ติด
ตีพูดมาเลยตอนไหนให้กดตอนไหน
เหี้ยมือกูอีกแล้วสินะ <laughs> มาไม่มันดีเลยไม่ทันหรอกเอาเลย เอาที่พี่เห็นสมควรเลย
พร้อมยัง
ไม่แค่พี่พูดอะแค่พี่ให้สัญญาณ
วาระดีถี
ตีพูดเลย
ใน ที่ปีนี้ ตอนนั้นน้อยนี่ บังนะ ไป
มา เน็ตเวท เป๊ เฮีย
เอฟเอจะเอจะเอจะเอเอ
เฮีย ไอ้เหี้ยยูเวเดสัตว์
เอจะเอยูเวเดของจริงสามหลอดปอดทะลุ
เฮีย
บอกแล้วสามหลอดครึ่งทะลึ่งบ้อง
เฮีย ไอ้สัตว์
เฮียตี
เฮีย
กูบอกมึงแล้ว
มาตั้งกี่รอบต่อกี่รอบ
สี่รอบไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์20 ล้านล้านอ่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ตีอย่างงอมพ่อมึงไปบ่อยเขาติดไอ้สัตว์มึงจะงอมคุยเลยนะกูไม่รู้สึกว่าอะไรเลยเนี่ย
เหี้ย ล็อกเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่
เหี้ยใจสั่นเลยสัตว์ใจสั่น
ปัญญาอ่อน
โอ้โหดีที่มันติด
เลย เหี้ยใจสั่นเลย เหี้ยขาสั่นเลยอ่ะ เหี้ย คิดว่าตัวกูแม่งจะไปแล้วไอ้สัตว์หมายถึงแบบไอ้เหี้ยที่กูเอามาเป็นอะไรอ่ะไอ้เหี้ย ฮุมเมลกูไปอ่ะ ไอ้เหี้ยฮุมเมลตัวที่สองอ่ะ
ตีฝืน
เหี้ย เดี๋ยวดูดิเตะดูดิ
โอ้ยจะทองอลามจริงๆวะ เอาง่ายๆอ่ะน้องมองว่านะในไทยตัวพี่สุดสุดละ ไอดีพี่อ่ะ
ต้องอัพพี่อะไรให้มันวะเลี้ยงบอลเหรอ หรือว่าอะไรวะถึงจะไอเนี่ย
ไม่มีใครดีสุดกับพีเอสปะ
มี
ในไทยอ่ะ
พิโกโล
ปิโกโล
ปิกาโลคือใคร
เซน แล้วก็ซูเปอร์โนวา
มีแค่นี้ใช่ปะ
<coughs> เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูมึงลองเปรียบเทียบแล้วกันนะ
เปียโหดสุดพี่กูโหดสุดทำไมอ่ะ
อ่ะมึงดูนี่มึงดูนี่แล้วกัน
มึงคล่องอะไร
มึงดูนี่แล้วกัน
แต่ พีเอสโหดสุด
อ่ะมึงดู
พี่กูโหดสุดทำไม
ไหมมึงดูก่อนมึงดูก่อนเอาแบบเป็นกลางเอาเป็นกลาง อ่ะมึงดูตัวทีมกู
อ่ะ โอเว่อ่ะดูแล้ว
อ่ะทีมหนึ่งใช่ไหม ทีมสอง ทีมสาม
โหดสุด
อ่ะเรากูพาไปดูเขา
อองลีเคยเล่นกับโรนัลโดด้วยเหรอวะ ทีมสองเพียสมีโรนัลโดอ่ะอองลี
ไม่อันนี้ไงยูเว่ไง อ่ะดูคนเนี้ยเยอรมันโนหนึ่ง คนเนี้ยคือเยอรมันโนหนึ่งนะ
เยอรมันเลยนะ76 ล้านล้านไม่พี่โหดกว่า แค่นั้นจบ
ดูเลย
ไม่โหด ไม่โหด จริงๆไม่อวย แต่เขามีแค่นี้เขาเทียบพี่ไม่ได้เขาเทียบพี่ไม่ได้
เขาไม่มีเบเม่เขาไม่มีเบเม่เขาไม่มีเบเม่
ถ้าระดับตำนานอย่างพี่ โหดกว่า
เกียรติมัทเท
กูวัดได้ปะวะตีมาลองดูดิกูวัดได้ปะ
ได้ วัดได้สบาย ทักเลยปะให้ทักเลยไหม อ่ะกูทักเลย สนใจต่อยกับพี่ผมไหมครับ
<laughs>
พี่ผมมัน
เชี่ยมาแล้วดิเน็ตเป็ดบวก5ไอสัตว์เย็ดแม่ สัตว์ เหี้ย
อองลีเขาอยู่ยูเว่ด้วยเหรอ
อยู่
อยู่ดิพี่
เออว่ะอ๋อนี่ว่ะเออว่ะเออว่ะกูว่าเอออองลีเล่นกับโรนัลโดที่ไหนวะ
เหี้ย แม่งล่องเอ็มกูหมดตูดเลยสัตว์
แต่มันติดแล้วแค่นั้นพี่แต่มันติดแล้ว
เชี่ยมันติด เน็ตเป็ดบวก
แต่มันติด
แต่
เออ
ยูเว่มีอะไรบ้างวะเนี่ย
เดมเบเล่ปีที่ผมได้นี่คือถ้ามันได้แชมป์ยูฟ่านี่พลังมันจะอัพใช่ไหม
ไม่อัพมันอัพ 23
เออไม่อัพแล้ว
อืม
อ๋อ
มึงเป็นเหี้ยอะไรกับเดเบเล่ถ้ามึงไม่ชอบมึงก็ขายแค่นั้นนะไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงไม่ชอบมึงก็ขายถ้ามันไม่เข้ามือมึงอะ
เอ็กขายไปด้วยตัวเพื่อนถ้ามึงไม่โอเคมึงก็ขายไปด้วยตัวเอา
โอ้โห แล้วโปรเจกต์ต่อไปมันบ้าอีกนะพี่เอส
อะไรโปรเจกต์ต่อไปโปรเจกต์ต่อไปนี่
แคทมุลเลอร์พี่
มาโคร้อย
อ๋อมันคนร้อยเหรอ
ใช่มาโคร้อยกับแกนมุลเลอร์นี่แหละสองตัว
โปรเจกต์ต่อไปบ้าอีกนะ
เหี้ยติดไหวสัตว์เย็ดแม่ง
แต่มันได้ใช้แล้วเน็ตเวท
มีแชทคนไหนรู้ไหมครับในการในผมเล่น manager ใช่ปะแล้วผมแบบจะ rank ดำอยู่แล้วอ่ะอีกนิดเดียวอีก100 200แล้วอยู่ดีอีกวันหนึ่งอ่ะเข้าเกมมามันกลายเป็น
ลองเลย
challenger อ่ะ
ลองเปล่าไอ
มันคืออะไรอ่ะ
เอ็กจะเล่นเปล่าลองเปล่า
มันต้องไปเล่นใหม่อ่ะ
ไปพี่
แรงลีป่ะพี่แรงเพิ่งดีนะ
อะไรนะ
เดี๋ยวผมไปนอน
ไม่ใช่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  rank รีครับผมเป็นอย่างเงี้ยมาสองรอบแล้วคือ rank มันก็ดีดกลับอ่ะ
อ๋อแรงมันรี แรงมันรีแรงมันรี
ยังไงอะพี่ไม่มันไม่ได้รีไม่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 น้องเป็นก่อน2
เนี่ยมันรีวันนี้มันรีวันนี้
วัน2 วันก่อน
ก็มันรีวันนี้มันรีวันนี้
ไม่ที่น้องเป็นอ่ะน้องเป็น2 วันก่อนเหตุการณ์เนี้ยแล้วน้องก็ต้องไปไต่มาแล้วก็กลับมาเป็นไอ้นี่เหมือนเดิมไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ครับไม่แพ้
ตกพันคน ตกพันคนป่ะพี่ที่เขาว่ากัน
ไม่แพ้ไม่
ไม่กดแรงอ่ะมันจะตกถ้ามึงไม่เล่นเลยอ่ะ
สัตว์
เออ
หรอ
แต่
ใช่
เออ
แต่ผมไม่งเปิดได้บาซ่าสองตัวเลยด้วยก็
เออ
สุด
ไอ้เหี้ยยูเว่เดย์ชิบหายเลยวันนี้ไอ้เหี้ยยูเว่
ยูเว่ดีพี่
ไม่ได้เล่นเลยครับก็ปล่อยแรงปล่อยเอาปล่อยเอา